โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันในเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับ แม่วันนี้พบกับเฮียสองอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่อง เฮียสองสล็อตซิ่งครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกมฟอพยักไม่ใช่ขอไปครับ Wild Bounty Showdown นะครับหรือว่าการดวลค่าหัวแบบสุดวายนะไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พี่สอนด้วยนะกับเกม Wild Bounty Showdown นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม วันนี้ก็มาอยู่กับช่วงนะครับผม เทคสูตรลับ จากทางบ้าน EP ที่ 3 แล้วนะครับผมก็ เป็นสูตรลับจากทางบ้านนะที่แนะนำกันมาอย่างเรื่อยๆอย่างล้นหลามเลยนะครับก็ไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮียกันด้วยนะ มาโอเคครับผมเพื่อนๆบอกว่า <coughs> จัดทุน50 บาทนะเฮียแล้วก็เฮียก็ปั่น bet ละบาทไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้ามีจังหวะที่มันไม่แตกอ่ะเฮียก็ให้ เขาเรียกไง คือเดี๋ยวเฮียปั่นให้ดูนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมติว่ามีจังหวะแบบว่าวเยอะๆอ่ะเฮียสวน bet ไปเลยนะครับ FC บอกอย่างนี้นะ เอาแล้วเข้าฟรีเกมเฉยแม่ โอ้ยเข้าต้นเกมเลยเหรอ ถ้ามีจังหวะไหนว่าวเยอะก็ให้ปรับ bet สวนไปเลยครับเฮียเอาจัดให้ครับผมเดี๋ยวจัดให้ ก็รับชมรับฟังก็เพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ามีได้มีเสียนะบอกตรงนะครับไม่ใช่ว่ามันจะได้เสมอไปนะบางทีเฮียก็เสียก็ หน้าซิดนะครับผมเมียก็ด่านะพี่จิ๋มก็บ่นนะครับพี่เหมียวก็ว่าเฮียนะ ล่าสุดพี่ซ้อเหมียวเนี่ยเขาไปซ้อแล้วนะ ขออนุญาตดื่มน้ำมานิดหน่อยครับ หมวยเล็กก็กวนตีนชี้ผายผมโอเคได้9 บาทครับเพื่อน แต่เฮียขออนุญาตสวนหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันได้แบบได้น้อยเกินนะอุ้ยเข้าฟรีอีกแล้ว แม่ เอาเรื่องว่ะเฮ้ย เมื่อกี้ bet บาทไม่แตกนะครับเดี๋ยวดู bet 3แตกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหสูตรลับจากทางบ้านเอาเรื่องนะให้ปรับ bet สวนไปเลยเนี่ย เรียบร้อยหรือเปล่าครับ โอ้โหน่าจะนิ่งแล้วเพื่อน น่าจะนิ่งแล้วหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยหรือเปล่าครับผมอย่างนี้ พะโล้ยนงแน่นอน โอ้โหไม่รอดว่ะเพื่อน เอมาสวยช็อตนี้20 บาทแล้วเปลี่ยนวายมา ทำไมหน้ากากไม่มาช่องแรกคบอยอ่ะ โอเคครับผม39 บาทเดี๋ยวเฮียขอปรับ bet ขึ้นอีกหน่อยแล้วกัน ทางบ้านบอกว่าถ้าแบบไม่มาเลยนะเฮียให้เฮียสวน bet ไปเลยนะครับหมวกช่องกองโอเคสวย220มา โอเคอย่างนี้เริ่มมานะเดี๋ยวเฮียปรับ bet ลงก่อนนะครับ ก็เทคนิคไม่มีอะไรเยอะนะคล้ายๆ131ของเฮียแหละแต่ก็จะ เน้นแบบหลายๆ bet หลายๆหลากหลายนะ อย่างเงี้ยไม่มานะเพื่อนนะเพื่อนก็ปรับ bet ขึ้นได้เลยนะครับผมปรับ bet ขึ้นได้เลยนะเดี๋ยวเฮียขออนุญาตไปที่ bet ละ30เลยดีกว่า ไป ไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ถ้ายังไม่มาอีกเดี๋ยวเฮียปรับเป็น50เลยนะ เจสวยช็อตนี้ เอา50ไป เคช่องแรก เคช่องแรก เคช่องแรกก่อน ไป100เลย100โอ้โหไม่มาว่ะเพื่อน50ไป โอ้โหเรียบร้อยว่ะเพื่อน ไม่มาว่ะเดี๋ยวขออ่ะ30ไป ตามจริงอ่ะมันต้องปรับขึ้นนะเพื่อนแต่เฮียเนี่ยหมดตังค์นะก็ต้องปรับลงนะครับอ้าวเรียบร้อยผมฟรีเกมมาว่ะ แบบนี้ผมเอาเรื่อง กว่าจะมาได้เพื่อนโอ้โห ใจจะขาด แม่ เหลือ12 บาทแล้วนะเอาทุนมา50นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงสุดรับทางบ้านนะครับผมทางบ้านแนะนำมานะ ก็ไม่ซ้ำอะไรกันเลยนะก็เล่นไปตามสเต็ปนะครับ แต่ไงเกียร์ก็ยังขอการันตีว่า131ก็ยังมาดีอยู่นะ เดี๋ยวเข้ากลุ่มก่อน ไม่ได้เข้ากลุ่มเลย แต่เท่าไหร่กันเนี่ย โอเค 7,000 เอาเรื่อง กำไรแล้วเมื่อตอนนี้บอกเลยว่าบวกกับยับ หมดที่ 7,896 บาทนะครับกำไรแล้วนะเพื่อนนะ เอาจริงกำไรเนี่ยเพื่อนๆไม่อยากให้ไปต่อเลยนะแต่เฮียเดี๋ยวเฮียขออนุญาตลด bet หน่อยกัน ไป เนี่ยถ้าไม่มาเพื่อนๆก็ค่อยปรับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เป็นการแบบว่าขยับ bet ตาม step นะครับถ้าไม่มาก็ เราต้องขยับ bet ขึ้นไปนะ แต่ต้องใช้ทุนเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่างว่านะ ถ้ามันบวกแล้วเพื่อนเล่นแบบเพียได้นะครับแต่ถ้าไม่บวกเนี่ยเพื่อนก็ค่อยๆเดิน step เบาๆนะครับ เหมือนจะมาเลยเมื่อกี้ ตันที่ bet 100ว่ะไม่ไหว สวยเอช่องแรก มา โอ้ยเชี่ย มา โหเฮียใจวัดใจ ใจวัดใจ ใจวัดใจบอกเลย ใจวัดใจ ขอให้แตกเถอะ เฮ้ย128ไอ้เฮียไม่จ่าย เสียดายวะ1180 11,800 บาท โอเคสวย12,000เอาเรื่องเบ็ด500แตกดีว่ะ ไปยาวไป โอเคสวย สวยงาม 49,000 ไหลต่อ 50,000 กว่า จุกจุก แสนกว่าเย็ดแปรด โอเคครับบวกมาที่ 145,000 สุดตีนนะเพื่อนนะ โหเฮียแบบว่าเฮียแบบคือเมื่อกี้รู้สึกว่าถ้าใครยังไม่ดูถ้าใครแบบ ดูไม่ชัดนะ replay กลับไปดูได้นะเมื่อกี้ วัดใจกันแบบ ถ้าเป็น500ไม่มาอีกทีนี่เฮียปรับ bet พันแล้วนะ โอเคเพื่อนนะใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สองทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆเลยนะครับสนุกสนานกันไปนะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาต ลาท่านไปก่อนดีกว่านะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับทุนน้อยๆต้องพี่สองเจ้านั้นวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีกันด้วยนะครับ